การเตรียมผู้ป่วยในวันผ่าตัด วัตถุประสงค์ของการเตรียมผู้ป่วย หนึ่ง เพื่อให้ผู้ป่วยมีความพร้อมในการทำผ่าตัด ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่สามารถป้องกันได้จากการผ่าตัด สอง เพื่อผู้ป่วยและญาติคลายความวิตกกังวล สาม เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ในการเตรียมผู้ป่วยก่อนวันทำผ่าตัด พยาบาลจะต้องเตรียมผู้ป่วยให้มีความพร้อม ทั้งด้านร่างกาย จิตสังคม และจิตวิญญาณ ซึ่งได้แก่ ผู้ป่วยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคที่เป็น การผ่าตัด และการได้รับยาระงับความรู้สึก ผู้ป่วยมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตนทุกระยะการผ่าตัด ผู้ป่วยมีสภาพร่างกายและจิตใจพร้อมที่จะทำผ่าตัด และผู้ป่วยยอมรับการรักษาด้วยการผ่าตัด ในการเตรียมผู้ป่วยด้านความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคที่เป็น การผ่าตัด และการได้รับยาระงับความรู้สึก รวมทั้งการปฏิบัติตนก่อนและหลังผ่าตัด เป็นสิ่งที่ทีมบุคลากรทางการแพทย์ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันผ่าตัด เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ป่วย และผู้ป่วยยอมรับการรักษาด้วยความเข้าใจ ซึ่งนำไปสู่การลงชื่อในเอกสารการยินยอมรับการผ่าตัด ที่เรียกว่า Informed Consent การเตรียมด้านจิตสังคมและจิตวิญญาณ พยาบาลควรประเมินความพร้อมด้านจิตสังคมและจิตวิญญาณก่อนผ่าตัด โดยการสอบถามความรู้สึกและสังเกตพฤติกรรมของผู้ป่วย เพื่อประเมินความกลัวหรือความวิตกกังวล และช่วยหาทางแก้ไขปัญหาให้แล้วเสร็จก่อนวันผ่าตัด ในการเตรียมผู้ป่วยในเช้าวันผ่าตัด พยาบาลจะต้องเตรียมผู้ป่วยให้พร้อมก่อนที่จะส่งไปยังห้องผ่าตัด สิ่งที่พยาบาลจะต้องดำเนินการได้แก่ การประเมินความพร้อมด้านจิตใจ โดยสอบถามเกี่ยวกับความวิตกกังวลของผู้ป่วยอีกครั้งก่อนที่จะไปห้องผ่าตัด การประเมินความพร้อมทางด้านร่างกาย โดยการตรวจสอบความสะอาดของร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณที่ผ่าตัด สอบถามเพื่อยืนยันการงดน้ำและอาหารหลังเที่ยงคืนถึงเช้าวันผ่าตัด ตรวจสอบการงดใช้เครื่องสำอางและการทาเล็บ ตรวจสอบการถอดเก็บรักษาเครื่องประดับของมีค่า ฟันปลอม และกายอุปกรณ์อื่นๆ นอกจากนี้ยังต้องประเมินสัญญาณชีพ และสังเกตอาการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น รวมทั้งการเตรียมเอกสารผลของการเอ็กซเรย์หรือผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการให้ครบถ้วน ตรวจสอบความสมบูรณ์ของเอกสารการยินยอมทำผ่าตัด ดูแลให้ผู้ป่วยถ่ายปัสสาวะก่อนไปห้องผ่าตัด ดูแลผู้ป่วยสวมป้ายชื่อที่ข้อมือให้ถูกต้อง และดูแลผู้ป่วยให้ได้รับยาก่อนผ่าตัดตามแผนการรักษา ในการเตรียมความพร้อมด้านร่างกายทั้งหมดตามที่กล่าวมาแล้ว ต้องลงบันทึกข้อมูลในแบบฟอร์มรายงานการเตรียมผ่าตัด สำหรับสัญญาณชีพและสภาพอาการอาการแสดงต่างๆของผู้ป่วย ให้เขียนรายงานในบันทึกการพยาบาลหรือ Nurses Notes และบันทึกยาที่ได้ให้ก่อนผ่าตัดตามแผนการรักษาหรือ Pre-Medical ในแบบบันทึกการให้ยาหรือมา การเตรียมสิ่งสุดท้ายคือการเตรียมอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้ที่จะนำไปห้องผ่าตัด เช่น ชาร์ตหรือใบเวชระเบียนของผู้ป่วย ฟิล์ม ไอ วี set blood set Intravenous Cannula Foley Catheter Urinary Bag เป็นต้น โดยตรวจสอบจาก Doctor Order อุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้ต้องตรวจสอบลงบันทึกและเซ็นชื่อกำกับในรายงานการเตรียมผ่าตัด ข้อ สิบสาม และใบรับส่งผู้ป่วย ที่เจ้าหน้าที่ห้องผ่าตัดนำมาให้เรียบร้อย การส่งผู้ป่วยไปห้องผ่าตัด เจ้าหน้าที่จากห้องผ่าตัดจะมารับผู้ป่วยพร้อมใบรับส่งผู้ป่วยผ่าตัดและรถเข็นนอน พยาบาลควรตรวจสอบรายชื่อผู้ป่วยให้ถูกต้อง ลงบันทึกสิ่งของเครื่องใช้ที่นำไปห้องผ่าตัดให้เรียบร้อย และพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายไปส่งผู้ป่วยที่ห้องผ่าตัด เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง บทสรุป การเตรียมผู้ป่วยในวันส่งผ่าตัด เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญของพยาบาล ที่จะช่วยให้กระบวนการผ่าตัดประสบความสำเร็จ โดยผู้ป่วยเกิดความปลอดภัยและมีความพึงพอใจ